ส่งเสียงให้กับซีแล้วก็นูนิว มาแล้วคู่จิ้นของเรานะครับอีกหนึ่งคู่นะครับ มาเลยฮะ เป็ดของเรานะครับก็ต้องผ่านนะครับ มุมกล้องแกรมบอทของเราที่ทาง Lazada เตรียมไว้ให้นะครับ คือถ่ายเสร็จปุ๊บคือสามารถดูคลิปได้เลย อุ้ยเขามีสบตากันด้วยเมื่อกี้นี้ผมแอบเห็น นูนิวน่ารักเสมอเมื่อยิ้ม ส่วนพี่ซีของเราแค่เพียงเขายิ้มมุมปากก็โอ้ยใจละลาย ซีนุนิวของเรานะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับ ตรง backdrop ของ Lazada Fashion ด้วย แล้วก็จะมีแจกโค้ดส่วนลดด้วยนะครับรักไหม ต้องบอกว่าเป็นสองหนุ่มนะครับที่แฟนคลับเยอะมากๆ แล้วก็งานเยอะมากๆ ช่วงนี้นี่มีถ่ายซีรีส์ถ่ายละครกันอยู่คนละกี่เรื่องฮะ
อ๋อกำลังเร็วๆนี้กำลังจะเปิดกล้องซีรีส์ของค่ายดูมันดีครับ ซีรีส์เรื่อง Zomvivor ครับ
โอ้ยเป็นแนวไหนอะไรยังไงครับเปิด
เป็นแนวซอมบี้ครับ
เป็นแนวซอมบี้เหรอ
ใช่เป็นแนวซอมบี้เลยพี่พุฒพี่พุฒอยากเล่นเป็นซอมบี้ไหมฮะ
เหรอ โอ้ยอยากเหมือนกันนะแล้วคนจะจำพี่ได้ไหมก่อน
สนุกนะ
<laughs> โอ้ยแต่พูดถึงน่าดูมากเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วอย่างนี้งานเยอะอย่างนี้มีเวลามาช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้ไหม
โหแน่นอนแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าเวลาช้อปปิ้งเราไม่ต้องเดินไปไหนเราแค่นั่งอยู่กับที่
อ่ะ
เข้าแอป Lazada
อยู่ อยู่กองซอมบี้เราก็ช็อปได้
ช็อปได้
ช็อปได้ครับ
ยังไงครับ
ครับผม ช็อปได้ตลอดเลยครับผมปกติเวลาเราถ่ายซีรีส์ใช่ไหมครับผมจะเข้าไปในหมวดสกินแคร์ครับ Last Beauty
อ่า
ใช่เราต้องดูแลตัวเองให้ดูดีตลอดเวลา
โอ้ถึงว่าดูแบบว่าหล่อตลอดเวลาเลย
อ่า
ใช่ครับ
ก็คือไปที่ Last Beauty อะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมฮะ มีคูปอง สิบสอง สิบสอง นะครับ ในวันนี้นะฮะ ก็ลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ และนอกจาก Last Beauty ที่ชอบเข้าไปช็อปสกินแคร์ต่างๆ แล้ว วันนี้มีอะไรพิเศษให้แฟนๆ ของซีแล้วก็นูนิวเขาได้ฟินกันบ้าง
เราสองคนมีโค้ดพิเศษครับผม
ใช่ครับ
โค้ดอะไรอะฮะ
วันนี้เรามีสองโค้ดเลยครับอ่ะถ้าของผมก็เป็นโค้ดนุนิวสิบสองสิบสองโค้ดครับ
ครับ นูนิวไม่ต้องทำตาหวานใส่พี่ก็ได้พี่ก็เขินเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะ
โค้ดอีกทีฮะ
นุนิวสิบสองสิบสองโค้ดครับ
ครับนูนิวไอ้โค้ดอะไรนะผมก็มัวแต่เคลิ้ม นูนิว นูนิวสิบสอง สิบสองโค้ด
ครับ
ลดไปกี่บาท
ลดไปเลยหกสิบบาทครับ
หกสิบบาท
เอาไปใช้ได้เลยครับ
อ่าซีเราอย่าน้อยหน้า
ของผมก็เหมือนกันของผมก็เหมือนกันพี่พุฒ
ครับ
สี่สิบสอง สิบสองโค้ดครับผม
ครับซี
ลดไปหกสิบบาทเหมือนกัน
ลดไปเลยหกสิบบาทนะครับ จะเลือกใช้โค้ดของใครก็ได้เลยนะฮะเอาละครับนี่ฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นี่คือโค้ดนะฮะของ ซี สิบสอง สิบสอง โค้ดแล้วก็นูนิวนะครับ สิบสอง สิบสอง โค้ดนะครับ ได้โค้ดส่วนลดไปเลย หกสิบ บาทนะครับ เอาล่ะส่งเสียงกับซีแล้วก็นูนิว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายภาพกันนิดนึงนะฮะตรงนี้นะครับ รวมถึงใครที่ดูอยู่นะครับ ผ่านทาง LazLive นะครับ บนแอปพลิเคชันของ Lazada นะครับ วันนี้สามารถ steal the look กันได้เลยนะครับ สามารถแคปภาพ แล้วก็เอาไป image search กันได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดนะครับ ของทั้งคู่ด้วย C แล้วก็นุนิว C สิบสอง สิบสอง โค้ดนะฮะลด หกสิบ บาท แล้วก็นุนิว สิบสอง สิบสอง โค้ดนะฮะลดไปเลย หกสิบ บาท เดี๋ยวรบกวนมองกล้องพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะฮะ ได้ยังพี่ ได้แล้วนะ โอเค ถูกใจไหมเฮ้ย นี่ ใครที่ดูไลฟ์อยู่ เคสซีว่ะ ดู เป็นเคสที่ซิกแพคแน่นมาก ซีซี เห็นป่ะ อะไรนะ อยากได้เหรอ ซีรุ่นซีดูที่จอ โห แซ่บเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อใดๆหน้าพี่พุทธนันมันมากเลยฮะอ่ะขอบคุณมากครับนี้นะครับ ยังมีส่วนลดนะครับจากเหล่าศิลปินของเราในวันนี้นะครับ ที่มาแจกโค้ดส่วนลดกันด้วย อย่างเตตะวันนะครับ วันนี้เตตะวันนะครับ ก็แจกโค้ดส่วนลดให้กับเราไปแล้วเรียบร้อย เอาไปใช้ได้เลยนะฮะโค้ดส่วนลดของเตตะวันคือเตสิบสอง สิบสองโค้ดนะครับ พิมพ์อันนี้เข้าไปลดไปเลย หกสิบ บาทนะครับ นอกจากเตตะวันแล้วนะครับ ยังมี โฟร์ อีฟ นะครับ โฟร์ อีฟ ก็จะเป็นโค้ดนะฮะ โฟร์ อีฟ สิบสอง สิบสอง โค้ด อันนี้ก็จะลดไปนะครับ หกสิบ บาทอีกเช่นกัน เท่านั้นยังไม่พอ เรายังมีโค้ดส่วนลดนะครับ จาก C แล้วก็นุนิวเมื่อสักครู่นี้เพิ่งแจกให้กับเราไป สอง โค้ดนะครับ สดๆ ร้อนๆเลยนะครับ โค้ดส่วนลดของ C สิบสอง สิบสอง โค้ดนะฮะก็ลดไปเลย หกสิบ บาทนะครับ แล้วก็โค้ดส่วนลดจากนุนิวนะครับ ก็คือนุนิว สิบสอง สิบสอง โค้ด